กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านด้วยนะครับเราหายหน้ากันไปนานเลยผมหยุดปีใหม่มาวันนี้เราอยู่กับหน้าเกม Jurassic Kingdom นะครับผมด้วยทุน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนะครับ bet ละร้อย bet What เฮียอะไรนี่ ต้อนรับปีใหม่ไหมเนี่ย ไอสัตว์ bet เดียวแตกไอเวนตะไล ไอเฮียจะมาก็มา เหมือนผมปั่นเศษอะคือมันเป็นเศษหนึ่งร้อยไงไอ้เหี้ยเอ๋ยแตกเฉยเลยกู มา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 มันต้องมามามาลุ้นอีกทีว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับผม โอ้โหปีใหม่มาโอ้โหขอบคุณพระเจ้า What the fuck เลยล่ะ โอ้โห คูณเจ็ดมาไหมอือสองพันบาท ไอ้เหี้ยกู bet bet ตาเดียว ผมแทบไม่อยากจะเชื่อนะเว้ย ไอ้เหี้ยแตกเฉย แนะนำนะครับอย่า รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับดูพอสนุกก็พอไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีแต่ถ้าคนมีเงินหรือมีทุนผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเว็บตรงจากคาสิโนเลยนะครับผม ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นไงขายตรงก่อนขายตรงก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย โห ปีใหม่มาเปิดหัวโคตรสวยเปิดหัวโคตรสวย ขอหน่อยเถอะว่ะขอสักสี่พันก็พอเอ้า มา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  ไดโนเสาร์จะทำให้พ่อผิดหวังนะเว้ย เฮ้ยเอ๋ยบุญแม่งบุญพาวาสนาส่งของแท้เลยว่ะ แม่งกูต้องเป็นประธานบริษัทให้ได้แล้วแหละ มาไหม เฮ้ยคูณเยอะๆนี่โตแจกมาหน่อยสิ อือหือ เออ มาลุ้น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  ถ้าผมว่าถ้าถ้าได้แบบสักสี่พันผมว่าจะพอเลยนะ ได้แค่ หมื่นเก้าสองหมื่นพอแล้ว ไอ้เหี้ยผมไปเที่ยวหมดมาก็หลายหมื่นอยู่นะ <laughs> ได้เงินจากสล็อตนี่แหละไปเล่นเออไปเที่ยวต่อ ผมก็เลยหยุดยาวไปสองสามวัน สบาย การที่ที่จะเล่นพวกนี้นะครับเราต้องเลือกเว็บดีๆนะถ้าสมมติวันไหนวันหนึ่งเราแตกใช่ป่ะ ถ้าสมมติเราแตกหลายหมื่นอย่างเงี้ยเราแตกหลายพันอย่างเงี้ยบางเว็บแม่งปิดหนีเลยนะเว้ย ต้องเลือกดีๆนะผมจะเอาลิงก์ผมไปให้เพราะผมก็เล่นเองผมเวลาผมได้เงินเขาก็โอนให้จริง ผมก็เอาเงินตัวนี้แหละไปเที่ยวอู้เอไม่เข้าวะแถวแรก โอ้โห บวกอีกสามโอ้โหสี่พันแปดแล้วได้สี่พันแปดแล้วคูณยี่สิบขอปั้งเดียวหน่อยเถอะวะ อืม คูณยี่สิบเอ็ด อือหือเอาละมาแล้วให้กูหมุนฟรีมาเรื่อยๆเฮียไม่หมดสักที ผมว่าผมผมได้พวกผมจะพอเลยนะ โอ้แปดพันแปด พันสาม ร้อยยี่สิบ อุ้ยหนึ่งพัน รัวโอ้โหทั้งหมดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้กำไรเท่าตัวเลย กูปั่นแค่ร้อยเดียวปีใหม่เกมแรกของปี Jurassic Kingdom ค่าย PG what the fuck ไอ้เหี้ย โอ้โห ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท อะไรกันครับเนี่ยเปิดปีใหม่โคตรสวย กำไรบวกทุน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะครับแม่งโคตรงามอย่าหาเป็นอย่าหาทำโอ้โห แม่งงามเหลือๆเลยพอแล้วผมว่าจะพอแล้วถ้าคนสนใจอยากเล่นผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมขอลาตัวไปก่อนขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ